ณขอบจักรวาลอันไกลโพ้น ในมุมที่เงียบสงบที่สุดของห้วงอวกาศ มีโรงทอผ้าเล็กๆ แห่งหนึ่ง ที่ไม่ได้ทอเส้นไหมหรือผืนผ้า แต่ทอแสงดาว โรงทอแห่งนี้เป็นของซีริอุส ชายชราผู้มีดวงตาอ่อนโยน ราวกับกลุ่มดาวฤกษ์ และมีรอยยิ้มที่อบอุ่นเหมือนแสงอรุณแรก เขามิได้อยู่เพียงลำพัง แต่มีเด็กสาวคนหนึ่งเป็นผู้ช่วยของเขา นามว่าไลรา ไลราเป็นเด็กกำพร้าที่ซิริอุสพบเจอในเศษเสี้ยวของกาแล็กซีที่แตกสลาย เขานำเธอกลับมาและสอนทุกสิ่งที่เขารู้ นั่นคือศาสตร์แห่งการทอแสงดาว สำหรับพวกเขา ดวงดาวไม่ใช่เพียงก้อนก๊าซร้อนที่ลอยคว้างอยู่บนฟ้า แต่คือตะเกียงที่เก็บงำความทรงจำ ความฝัน และความรู้สึกของสิ่งมีชีวิตทั่วทั้งจักรวาล วัตถุดิบที่พวกเขาใช้ไม่ใช่สสารใด ๆ แต่เป็นสิ่งที่บอบบางและล้ำค่ายิ่งกว่านั้น ในโถแก้วระยิบระยับที่ตั้งเรียงรายอยู่บนชั้น คือละอองแห่งความทรงจำครั้งแรก ในขวดคริสตัลอีกใบ คือประกายฝันของเด็กน้อย และในผอบสีน้ำเงินเข้ม คือหยาดน้ำตาแห่งความยินดี ซิริอุสสอนไลราว่า ดาวแต่ละดวงมีหน้าที่ของมันเอง ดวงนั้นเขาชี้ไปยังดาวสีทองสุกสว่างดวงหนึ่ง คือดาวแห่งความกล้าหาญ เราทอขึ้นจากเสียงหัวเราะแรกของนักรบ และคำอธิษฐานของแม่ที่รอคอยการกลับมา ส่วนดวงเล็กๆ ที่กระพริบอยู่ข้างๆ นั่นล่ะคะท่านปู่ ไลร่าถาม พลางเท้าคางมองด้วยความชื่นชม นั่นคือดาวแห่งความรักครั้งแรก เราใช้ความเขินอายของหนุ่มสาว เส้นผมที่ปลิวไสวเมื่อสายลมพัดผ่าน และจังหวะหัวใจที่เต้นระรัวเป็นเส้นใยในการทอ ซิริอุสยิ้ม มันจึงมีแสงที่นุ่มนวลและขี้อายเช่นนั้น ไลร่าใช้เวลาทั้งชีวิตเรียนรู้ที่จะแยกแยะวัตถุดิบเหล่านี้ เธอเรียนรู้ว่าความเศร้าที่ถูกปลอบประโลมแล้ว จะให้แสงสีงนยวงที่งดงาม ส่วนความสุขที่เรียบง่ายจะให้แสงสีขาวนวลที่มั่นคง เธอรักทุกช่วงเวลาที่ได้อยู่กับซิริอุส และรักการได้เห็นดวงดาวที่พวกเขาทอขึ้น ถูกนำไปประดับไว้บนฟากฟ้า เพื่อส่องนำทางและปลอบโยนจิตวิญญาณที่เหนื่อยล้า